แกงจะไปแรงได้ยังไง
ยายไปยืนตรงนั้น
จะมาโชว์
หันละหันละ
Chị xuống mít muộn. Rồi.
อืม
ไหนดูสิ ดูหน่อยสิสวยไหม
เข้ากล้องหน่อยจ้า ยาย
โอ้กล่องเจ๊เหรออะไรวะ
โอ้มีมีแต่คนมีดั้งโอ้โห ขาใหญ่
ถ่ายรูปไปเลยเลย กล่องนี้รอเลย
ถ่ายเป็นวิดีโออยู่
ទៅเอาของทอง
ยิ้มหน่อยไม่จ้าไม่โชว์เลย
นี่ไตร
จัดท่าจัดทางได้เลยเพราะว่าถ่ายวิดีโอ
ยิ้มหน่อยสิคน
เออ
ถ่ายใกล้ๆมาซูมมาที่หน้าลูกฉันหน่อย
โอ้เราเห็นนมยานยาย
ไอ้
โอเค
หวีผมก่อนเอาไป ไปหวีผมก่อน
สำนันก็โอเคเลย
สวยสิเธอ ไม่รู้สวยหรือเปล่า มา
อ่า ถ่ายละอืม
พี่ลุกขึ้นยืนหน่อยเอาหลายๆท่าลุกขึ้นยืน
So, so.
เออ
Ja.
อืม ดี